สวัสดีครับโอ๊ตครับ
สวัสดีครับอาร์ตครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่รถยนต์มือสองโอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ที่ชลบุรี เรามีอีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่จะต้องจัดการภายในวันนี้
โดยการนำส่งเจ้า TOYOTA FORTUNER 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อ ให้กับพี่ประหลัดเทศบาล กุดนกเป้าจังหวัดสระบุรี
ใช่ครับ
คันนี้ลูกค้าดูจากไลฟ์เสร็จ โอนเงินมัดจำเราส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็นสัญญา ไฟแนนซ์1วันผ่าน พร้อมส่งรถโดยรถสไลด์ทันที แล้วเดี๋ยวเราไปจัดการกับภารกิจนี้ให้เรียบร้อยกันครับผม
ตอนนี้รถขึ้นบนถาดรถสไลด์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามมาตรฐานของเรารัดเข็มขัด safety ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปทำภารกิจนี้ให้เรียบร้อยกันครับผม ตอนนี้รถสไลด์มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำภารกิจนี้ให้เรียบร้อยกับพี่ปลัดเทศบาลครับผม